ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ เช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หกสิบแปด <laughs> คุณธิติพลศรีตารัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ คุณธิติพลวันนี้อำเภอเมืองอากาศร้อนไหมคะ
ครับ ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ฝนค่อนข้างจะน้อยครับ
ใช่อะ ร้อนเลยทีเดียวนะคะ คุณธนพรสวัสดีค่ะ บอกว่าวันนี้ท้องฟ้าสดใสใช่ค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ภาพแรกค่ะ ภาพแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับ ข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้นะครับ จะเห็นร่องมรสุมนะครับ พาดผ่านบริเวณของภาคเหนือตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ถึงลาวตอนบน แล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับ รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ กำลังค่อนข้างแรงนะครับ ปกคลุมบริเวณของอันดามัน ภาคใต้ และก็อ่าวไทยครับ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ จะเห็นเมฆส่วนใหญ่จะอยู่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วก็รวมถึง อ่า ภาคใต้ตอนบนด้วย แล้วก็แถวทะเลอันดามัน แล้วก็อ่าวไทยด้วยครับ
ค่ะ เราไปต่อกัน จะรีบไปไหนคะ หมายถึงใคร หมายถึง หมายถึง หมายถึงอะไรคะ คุณธนพร ไม่ได้รีบไปไหนค่ะ ใช่ไหมคะ คุณธิติพล เราไม่ได้รีบไปไหน
ครับไม่ได้รีบครับ
ไม่ได้รีบนะคะ <laughs> ไม่ได้รีบค่ะ มั่นใจว่าไม่ได้รีบนะคะ โอเค เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ เรดาร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เห็นช่วงเช้านี้จะเห็นกลุ่มฝนนะครับ ทางอันดามันนะครับ ในทะเลอันดามัน แล้วก็ชายฝั่งระนองนะครับ พังงา กระบี่ครับ ครับ เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกนะครับ
ค่ะ ทำให้คุณธิติพลเลยเริ่มเลยพูดช้าลงเลย <laughs> ใช่ไหมนะคะ โอเค ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับ ได้เรือถึงพระสงขลานะครับ ก็จะเห็นกลุ่มฝนเช่นเดียวกับสุราษฎร์ธานีนะครับ ปกคลุมบริเวณของชายฝั่งกระบี่นะครับ เคลื่อนตัวเข้ามาพื้นที่ด้านในมากขึ้นนะครับ ในช่วงถัดไปครับ
ค่ะ คุณพงศักดิ์สวัสดีจากสุราษฎร์ค่ะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับ ภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ยังคงเป็นฝนในบางพื้นที่นะครับ อ่า อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ทุกจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
อืม คุณธนพรเขาแซวสุภาวดีค่ะ ว่าดิฉันจะรีบไปไหน อ๋อ พศ <laughs> ที่พูดผิด สอง สองพันห้าร้อย ลืมไปแล้วคุณธนพร เออ ใช่ พูดผิดเนอะ เออ จะรีบไปไหน นั่นนะสิ ยังแปดอยู่เลย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเพิ่งกลางปี ยังเหลืออีกตั้งหลายเดือนเนอะ จะรีบไปไหน ยังไงก็ถึงแน่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่บอกเข้ามาคุณพงศักดิ์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราแถบที่ปรากฏเป็นสีส้มทั้งแถบ ตอนบนจนถึงตอนล่างไม่มีจังหวัดไหนแหว่งเป็นสีอื่นเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนปริมาณฝนในพื้นที่โซนภาคใต้เราก็จะเท่าเทียมกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเน้นพื้นที่ที่ติดกับด้านฝั่งอันดามันนะครับ ส่วนใหญ่ฝนจะมาจากฝั่งอันดามันเป็นหลักครับวันนี้ครับ
ค่ะนะคะ มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับ จังหวัดสงขลานะครับ ก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวัน แล้วก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นทางรัตภูมินะครับ หาดใหญ่ คลองลำพูน สะเดา นาทวี สะบ้าย้อยนะครับ ก็ติดกับพื้นที่สตูล แล้วก็มาเลเซียเข้ามาได้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นช่วงบ่ายถึงค่ำครับ
อืมค่ะ วันก่อนเรารายงานพยากรณ์อากาศไปใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เอาภาพ ภาพรายงานพยากรณ์อากาศย้อนหลังเนี่ยนะคะ ไปอีกหนึ่งช่องทางไปเผยแพร่อีกช่องทางหนึ่ง ปรากฏทราบไหมคะคุณทิติพลว่ามันมีคนต่างชาติ แล้วเขาก็คือชื่อเขาอะมันเป็นเหมือนกับภาษาอาหรับอะค่ะ เออนึกออกไหม คือไม่รู้ว่าเป็นคนมาเลเซียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์
ไม่รู้ อ๋อ นึกว่าไม่รู้เป็นคนหรือเปล่า หรือเป็น เอ ไอ
อ๋อเหรอคะ เออเนาะดิฉันก็ไม่ได้นึกว่ามันเป็น เอไอ
ไม่รู้เป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็น ไม่รู้มันมีตัวตนหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีแหละครับ
อ๋อเหรอคะ เขาเขาเข้ามาคอมเมนต์ในอีกช่องทางหนึ่งสีแดงอะค่ะ แล้วเขาก็แบบเป็นรูปยิ้มเหมือนกับเหมือนเขาเหมือนเขารู้เรื่อง ดิฉันก็แปลกใจคือปกติแล้วอีกช่องทางหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเ, เก็บภาพบรรยากาศของการนำเสนอพยากรณ์อากาศเนี่ยไปนำเสนอเราก็จะแบบมีคนเข้ามาคลิกดูสิบ สิบห้า สิบหกอะไรอย่างเงี้ยดูย้อนหลังนะคะ ก็แปลกใจ คุณธนงศักดิ์คุยมาจากเขาพระวิหารศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟเยอะมากเต็มเมือง
ตอนนี้ผลไม้ออกเยอะครับทุกที่เลย
อ๋อ
ราคาก็ถูกด้วย
จริงเหรอคะ
ก็ส่งออกไม่ได้
คุณ
ส่งออกไม่ได้ครับ ก็เลยกินกันเองครับ
ส่ง กินกันเอง ทุเรียนภูเขาไฟเป็นยังไง คุณทิติพลเคยหม่ำไหมคะ
เป็นดิน เป็นดินเฉพาะนะครับ เป็น ก็คือเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
อ๋อ
แต่ว่าปลูกในพื้นที่ อ่า ศรีสะเกษ ก็คือเป็นดินเกษ
ค่ะ
ก็คือเป็นดินที่ภูเขาไฟอาจจะมีแร่ธาตุที่หลักๆเลย อาจจะ
อือหือ
อาจจะมีรสชาติแตกต่างมานิดนึงจากทุเรียนหมอนทอง
อืม
แต่ว่าอาจจะเนื้อแน่นกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อันนี้พูดนี่หมายถึงเป็นผู้สันทัดกรณีในการกินทุเรียนใช่ไหม
ก็ลองมาหมดนะครับ
อ๋อลองมา
ทั้ง
โอเค
ทั้ง ทั้ง ทั้งมาเลเซีย ทั้ง อ่า หลงหลินเล็บลับแล ทั้ง
ค่ะ
ระยองจันทร์ ทั้งภูเขาไฟ
ค่ะ
ทางอย่างบ้านเราเนี่ยที่หลักๆคือทางพังงาก็สาริกานะครับ
อื
แล้วก็ถ้าเป็นยะลาก็สะเด็ดน้ำ
ม
ถ้าเป็นปัตตานีก็คลองทรายขาว
แล้วพวงมณีล่ะ
ส่วนรัฐสงขลาเราก็จะเป็น
พวงมณี
ครับ พวงมณีพวงมณีรู้สึกจะเป็นทางอ่าทางภาคตะวันออกครับ
นราธิวาส ไม่เหรอคะพวงมณี
ครับ นาที่
ที่เป็นนราธิวาสพวงมณีอะค่ะเบตงยะลาอะไรอย่างนั้นไหมคะมีไหม
เบตงเบเบตงอ่าที่ดังๆของเบตงมันมูซังคิงครับมาจาก
ค่ะ
อ่ามาเลเซียครับ
อ๋อค่ะโอเค <laughs> คุยถูกคนทีเดียว <laughs> คุณคุณธนงศักดิ์หม่ำเยอะไหมคะปีนี้นะคะทุเรียนภูเขาไฟแสดงว่าราคาถูกอร่อยมากแสดงว่าต้องชิมแล้วนะคะคุณพงศักดิ์คุยมาจากสุราษฎร์บอกว่าวันนี้แดดจ้าคุณอวยชัยถามมาจากชัยบุรีสุราษฎร์แล้วคุณจรถามมาจากนราธิวาสวันนี้มีฝนไหมครับจะตอบตอนนี้หรือเก็บไว้ในช่วงท้ายดีคะ
ครับจะตอบตอนนี้ก็ได้ครับก็วันนี้ก็มีฝนส่วนใหญ่ก็เป็นฝนจากทางฝั่งอันดามันเข้ามานะครับสำหรับพื้นที่สุราษฎร์ธานีก็เป็นฝนเคลื่อนจากกระบี่เข้ามานะครับอาจจะเป็นช่วงอ่าเที่ยงเที่ยงเนี่ยใกล้ใกล้ๆแล้วครับอาจจะมีลักษณะของฝนเคลื่อนผ่านไปได้นะครับ
โอเค ค่ะ
ส่วนอ่าเป็นพื้นที่ชัยบุรีนะครับส่วนพื้นที่อื่นอย่างเช่นที่ไหนนะครับ
ชัยบุรีสุราษฎร์ค่ะ วันนี้
ชัยบุรีสุราษฎร์เนี่ยฝนจากกระบี่ครับฝนกระบี่เข้าไปนะครับในช่วงสายๆเที่ยงๆนะครับอาจจะเข้าไปบ้างครับ
ค่ะ นราธิวาสมีฝนไหมครับคุณจรถามมาค่ะ
คิดว่าจะเน้นเย็นจะเน้นสักบ่ายสามบ่ายสี่ช่วงนั้นนะครับช่วงเย็นๆค่ำๆหน่อย
ค่ะคุณจรคุยเข้ามาว่านราธิวาสทุเรียนบ้านอร่อยอ่ะทุเรียนบ้านแตกต่างจากทุเรียนในเมืองยังไงกับทุเรียนพันธุ์อื่นๆยังไงคะ
ครับก็ทุเรียนบ้านก็คือทุเรียนในท้องที่นะครับในท้องถิ่นก็จะลูกเล็กกว่าอะไรเนี้ยเม็ดก็จะใหญ่
อ๋ อ อ่าฮะ
เม็ดก็ใหญ่หน่อยแล้วก็เนื้อก็จะเละๆหน่อยครับ
อ๋อ เอออันนี้
แต่ว่ามันมันดีดีอยู่อย่างหนึ่งคือทุเรียนบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ใส่สารเคมีก็คือให้มันเป็นตามธรรมชาตินะครับ
อืม อืมมันปลอดสารพิษว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ให้หนอนกินบ้าง ให้หนอนกินบ้างให้อ่ากระรอกกินบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมฮึ
แล้วก็อาจจะมีร่วงลงมาแล้วก็อาจจะกิน
อ๋อตกลงมาใช่ไหมคะมันหล่นลงมาอยู่ที่พื้นใช่ไหมคะแล้วเราก็เก็บกินอย่างนั้นใช่ไหมคะ
กินไปด้วย ครับ
ความแตกต่างระหว่างผลทุเรียนที่อยู่บนต้นกับหล่นลงมาเนี่ย มันจะมีความแตกต่างตรงรสชาติหรือเปล่าคะคุณทิติพล
ส่วนส่วนใหญ่ก็คืออ่าที่ส่วนที่ขายอะส่วนใหญ่เขาจะตัดครับเป็นทุเรียนตัดเสียส่วนใหญ่
อืม อืมอืมอืมก็คือยังไม่รอให้มันหล่นลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัดมันจะได้อ่าคือคือรอให้มันสุกมันเป็นระยะหนึ่งในการช่วงขนส่งนะครับขนส่งไปตามขายตามที่ต่างๆมันจะใช้การบ่มโดยใช้อ่า
อืม อืมอืม อืม
เอ เอทิลีนนะครับเอทิลีนในการบ่มใส่ยานิดนึงบางบางพื้นที่นะถ้าให้มันอยู่ยยาวอ่ะเขาอาจจะใส่ยาเพิ่มด้วยแต่ว่า
อื ม
ทุเรียนรอบนี้หนึ่งออกมาเยอะแล้วมาเร็วด้วยนะครับก็ทางทุเรียนจันทร์ก็ยังไม่หมดทางบ้านเราก็ออกเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยทำให้ทุเรียนปีเนี้ยเราส่งออกไม่ได้ก็อาจจะ อ่าราคาอาจจะถูกหน่อยเพราะว่า
อืม
ออกค่อนข้างจะเยอะ
อืม แถวแถวบ้านสุภาวดีนะคะคุณธิติพลเขาก็จะมีรถกระบะใช่ป่ะคะแล้วเขาก็เอาทุเรียนมาขายกันดิฉันก็เห็นคนเข้าแถวเข้าคิวกันไปเลยแบบเข้าคิวแบบโอ้ยซื้อกันด้วยความสนุกคนเราขับรถผ่านเราก็จะเห็นว่าโอ้ยตายแล้วเขาจอดรถกันแล้วก็เดินมามุงกันใหญ่เลย
ใช่ ก็ส่วนส่วนใหญ่เขาไปรับตามที่สวนนะครับ
อ๋อแล้วเขาก็
แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะถูกกว่านี้อีกนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
พอออกมาเยอะที่ยังไม่ออกก็ยังมีอยู่ข้างหน้ามีสิทธิ์ที่โอกาสที่ราคาจะต่ำกว่านี้อาจจะมีกว่ากว่านี้อีกครับ
อืม อืม อืมโชคดีที่
ก็สงสารชาวเกษตรกรอยู่เหมือนกัน
ชาวสวนใช่ไหมคะเพราะฉะ
เพราะว่า
อืม
ลงทุนค่อนข้างจะเยอะครับ
อืมก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบทานทุเรียนในพันธุ์ต่างๆก็อุดหนุนนะคะอ๋อคุณธนพรบอกว่ารสชาติต่างกันค่ะโอเคขอบคุณนะคะเอาอ่าเราถามคุณทิติพลเนี่ยผู้สันทัดกรณีในการกินทุเรียนก็จะได้ข้อมูลอย่างนี้ละเอียดแบบนี้ถามถูกคน <laughs> โอเค <laughs> ขอบคุณสำหรับความรู้เห็นไหมถามถูกคนเรื่องกินนี้ต้องให้ถามคุณทิติพลโอเคเผอิญดิฉันไม่กินทุเรียนดิฉันก็เลยไม่มีความรู้อะไรเลยนะไม่รู้จักเลย
แต่ว่า ทุเรียนถ้าถ้าแปรรูปอ่าถ้าแปรรูปอ่าแบบว่า
เป็น
อ่า เนื้อไก่ฉีกก็น่าจะอร่อยนะครับหรือว่ากลิ่นกลิ่นไม่ได้เลยใช่ไหมครับแค่เห็นกลิ่นก็ไม่ได้เลย
ไม่เลยค่ะดิฉันไม่แตะอะไรเลยขนาดกะละแมรสทุเรียนก็ไม่กินค่ะ
ทอดกรอบ อ๋อกลิ่นก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ไม่อะ คือถามว่ากลิ่นไม่ได้เหรอดิฉันก็ไม่ได้รังเกียจนะอันนี้พูดตรงๆไม่ได้แบบภาพพจน์ดีแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออคนกินก็คือยืนใกล้ๆเขาได้คือเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็ฉีกกันกินเขาก็แบบ รส <laughs> คือเขาก็ action กันเต็มที่ดิฉันก็ยืนมองอืมอืมอร่อยไหมก็แค่ถามว่าเพื่อนเอออร่อยไหมเขาบอกอร่อยมากลองชิมดูสิดิฉันก็บอกไม่ละกินไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาบอก
แต่อย่า แต่ว่าอย่าอย่าให้เอามาขึ้นรถใช่ไหมครับถ้าขึ้นรถเสร็จในห้องแอร์อาจจะมีกลิ่น
ถ้าขึ้นรถถ้าขึ้นรถแล้วก็ระยะทางมันไม่นานก็ไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็ไม่เคยเจอเอฟเฟกต์คือแบบว่าเอฟเฟกต์กับทุเรียนแบบที่ชนิดที่เรียกว่าจำไปนานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีประเด็นนั้นก็คือไม่ได้ถึงกับว่าไม่ชอบซะทีเดียวอะไรแค่ตัวเองไม่เอาเข้าปากอ่ะ <laughs> แค่นั้น อย่างอื่นก็รับได้หมดเออไม่ว่ากัน <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับความรู้ขอบคุณค่ะอ่ะเราคุยนอกเรื่องแบบนี้โอเคใช่ไหมคะคุณธนพรคุณอ่าอะไรนะคะคุณคุณจรชอบให้เราฟังให้เราคุยนอกเรื่องใช่ไหมคะคุณอวยชัยด้วยคุณมงศักดิ์แล้วก็คุณธนงศักดิ์วันนี้มาครบเลยอ่าทุเรียนของโปรดเลยใครพูดมานะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวดูนิดนึงอ๋อคุณจรบอกว่าทุเรียนของโปรดเลยครับโอเคของโปรดของคุณจรเป็นทุเรียนของโปรดของสุภาวดีเป็นมังคุดค่ะ <laughs> มังคุดช่วงนี้ทานมังคุดอร่อย
ก็ออกเยอะ
นะนะ
ครับก็ราคาถูกด้วยครับช่วงนี้
ใช่ ถ้ามังคุดดิฉันสู้ตายค่ะห้าก็ห้านะคะหมายถึงห้ากิโลก็พลิบพลึบทั้งห้ากิโลนะคะโอเคเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้นะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ และเราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้เป็นฝนบางแห่งเท่านั้นนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ สิบสาม มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อืม ไปอยู่ที่ตอนบนนะคะ โอเค เราจะทิ้งท้ายพยากรณ์อากาศในเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะ พี่น้องชาวเรือชาวประมงเป็นยังไงบ้างคะคุณทิติพล
ครับพี่น้องชาวเรือนะครับให้ระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันตอนบนกระบี่ขึ้นไปนะครับคลื่นจะสูงหน่อยสองถึงสามเมตรเว้นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่าสามเมตรส่วนถ้าเป็นตรังลงมานะครับอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับให้พี่น้องนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กนะครับควรเรา
อืม
งดจากฝั่งนะครับโดยเฉพาะอันดามันตอนบนแล้วก็ การเดินเรือเนี่ยครับก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับส่วนอ่าวไทยนะครับห่างฝั่งก็ยังอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับเว้นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่าสองเมตรให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงหน่อยครับ
ค่ะ คุณธนพรชวนคุยเข้ามาว่ามังคุดนครศรีธรรมราชอร่อย อร่อยทุกที่ไหมคะ
อร่อย
<laughs> อร่อยทุก
อร่อยทุกที่แต่ แต่ของนครศรีธรรมราชเนี่ยจะขึ้นชื่อและจะมีมังคุดคัดด้วยนะครับที่มันอร่อยกว่าจะได้มา
ใช่ อ่าฮะ
มันขั้นตอนเนี่ยยากมากครับเพราะว่ายางค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องคัดเอาที่ลูกมันอ่อนครับคัดออกมา
อืม อืมฮึ อืมแล้วที่เขาเสียบไม้ใช่ไหมคะ เวลาเราไปที่วัดพระธาตุเราก็จะได้ซื้อมังคุดคัดแบบนั้นมาทานกันเป็นเป็นเป็นไม้ไม้แล้วก็ไม้หนึ่งก็ประมาณสี่ห้าลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกเล็กๆจิ๋วๆขาวขาวจั๊วะเลย
มังคุด เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับมีสารบางอย่างนะครับที่ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะดิ
แล้วก็เปลือกมังคุดเองนะครับเอามาทำเครื่องสำอางได้ด้วยครับ
ค่ะ เปลือกมังคุดใช่ไหมคะ
มีแอนโทไซยานิน
อ่า
ใช่ครับ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่เคยไปที่ อะไรเดี๋ยวนะที่ไหนนะคะที่ไหนที่ ที่อำเภออะไรสักที่หนึ่งที่เขาเอาเปลือกมังคุดมาทำเป็นสบู่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะ
ครับครับ
สักสักที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วคุณอวยชัยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอ่ะเราก็คุยเรื่องผลไม้ค่ะคุณอวยชัย <laughs> เราคุยเรื่องทุเรียนเราคุยเรื่องเราคุยเรื่องมังคุดคุณอวยชัยจะสมอ่าตามมาสมทบคุยเรื่องผลไม้อะไรที่คุณอวยชัยชอบไหมนะคะก็สามารถคุยเข้ามาได้เลยเพราะว่าต่อไปนะคะรายงานพยากรณ์อากาศที่คุณชมอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะเราจะพยายามคุยกับนักอุตุนอกเรื่องให้ได้ทุกวัน <laughs> เท่าที่เวลาเอื้ออำนวยนะเออโอเคนะคะก็หวังว่าคนฟังจะได้ความสุขเพลิดเพลินถ้าชมข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันจันทร์วันนี้แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินก็กรุณากดแชร์ไปในไลน์กลุ่มหลายๆกลุ่มนะคะมันจะได้ทำให้ Engage ของเรามีคนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ขอบคุณคุณทิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ ที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เช้านี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ และนี่คือรายงานข่าวพยากรณ์อากาศออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ คนที่ชมอยู่ คนที่ฟังอยู่ สามารถที่จะคลิกฟังออนไลน์ในเวลานี้ได้นะคะ indy dot on air dot one ใครที่ เดี๋ยวนะคะ คีรีวงศ์ใช่ ถูกต้องที่คีรีวงศ์ที่เขาเอาเปลือกมังคุดใช่ไหมคะ ไปแปรรูปนะคะทำเป็นสบู่เป็นอะไรใช่ ดิฉันไม่ได้ไปคีรีวงศ์นานมากแล้วอะค่ะ คุณอวยชัยเลยจำอำเภอไม่ได้ขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะคะแหมน่ารักมากๆเลยนะคะ บางทีด้วยความที่เราไม่ได้ไปเที่ยวนานเราก็เลยลืมคีรีวงศ์นะจะเมาส์ต่ออีกนิดนึงว่าคีรีวงศ์เนี่ยที่ไปตอนนั้นเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตกลางหุบเขา เออ คุณ คุณอวยชัย แล้วคอนเสิร์ตศิลปินที่เขามาเล่นเนี่ย ดังทั้งนั้น โอ้ยชอบมากเลย หนึ่งในนั้นคือน้องปามี่
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
คุณกำลังฟังรายการลูกทุ่งอินดี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่